ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
ครับก็เข้ามาสู่ช่วงที่ 2ของรายการไฟเย็นพบประชาชนนะครับและลงสนามหลวงนะครับครับเชิญป่าจอมครับ
ครับผม ไฟเย็นพบประชาชนนะครับ ครับ เมื่อช่วงที่แล้วเราทิ้งท้ายไว้เรื่องหมอเลียบกับเรื่องโครงการ30 บาทจริงๆเราอยากจะพูดคุยถึงว่าในยุคหนึ่งที่ว่าฝ่ายซ้ายเก่าหรือคนเดือนตุลาเก่าเข้าร่วมทำงานกับคุณทักษิณหรือพรรคคุณทักษิณในยุคไหนอย่างไรอะไรอย่างไรแล้วกรณีโครงการ30 บาทซึ่งรูปแบบแนวคิดมันเหมือนรูปแบบความเป็นซ้ายความเป็นรัฐสวัสดิการไปโผล่ในรัฐบาลที่มีแนวทางแบบทุนนิยมเสรีได้ยังไงก็อาจจะเชิญชวนลุงสนามหลวงพูดคุยถึงเรื่องนี้ว่าในฐานะลุงก็เป็นคนเดือนตุลาเก่ารูปแบบของการเข้าร่วมทั้งฝ่ายหนึ่งคนเดือนตุลาที่ตอนนี้เขาไปรักษาพระองค์เนี่ยเขากล่าวหาว่าเนี่ยเพราะคุณไปรับใช้พวกระบบนายทุนคุณเป็นสังคมนิยมยังไงไปรับใช้นายทุนได้ยังไงอาจจะพาดพิงไปถึงเรื่องนั้นว่าเราจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้ลุงสนามหลวงพอจะให้ข้อคิดเห็นยังไงเรื่องพวกนี้ได้มั้งครับตั้งแต่กรณีเรื่อง30 บาทดันไปยังไงในรัฐบาลที่เป็นทุนนิยมเสรี
ก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่เขาจะตั้งพรรคเนี่ยนะ เขาใช้พวกฝ่ายซ้ายอยู่แล้ว นะครับ โดยเฉพาะฝ่ายซ้ายจริงๆอะนะ อันนี้เป็นความลับราชการนะครับ
ครับรับขนาดไหนครับ
ฝ่ายซ้ายจริงๆอย่างพวกหมอมิ้งหรือคุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นซ้ายจริงๆ คือเป็นระดับที่มีระดับนะ หมายถึงว่าระดับการจัดตั้งเนี่ยค่อนข้างสูง
มีตำแหน่ง
เป็นจัดตั้งเก่าพูดง่ายๆ
ครับ
เขามีความคิดอุดมการณ์มีระเบียบมีวินัยสูง คนพวกนี้จะมีความเคร่งครัด ทีนี้เนี่ยไอ้การเป็นนักกิจกรรมของคนพวกนี้ อย่างหมอมิ้งเนี่ยเขาก็อยู่เป็นหัวหน้าพรรคแนวร่วมมหิดลภูมิธรรมก็ประเภทเป็นพวกต่อต้านเผด็จการแห่งชาติคือเป็นนักกิจกรรม
แล้วหมอเลียบครับในยุคนั้น
หมอเลียบนี่เป็นประธานสหพันธ์นักศึกษา
ฮะ
เลขาธิการเป็นหัวหน้า
โอ
คือคล้ายๆ
้
ตอนสมัยผมอยู่เนี่ยเขาเรียกประธานสหพันธ์
ถ้าเทียบยุคก่อนนี้ก็เป็น เลขาสนทอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับ
แต่ว่าเขาเป็นเฉพาะที่เขาเรียนไงในมหาลัยที่เขาเรียนเขาเป็นประธานนักศึกษาพูดง่ายๆเรียกว่าประธานนักศึกษากันเพราะบางแห่งมันเรียกประธานสโมสรบางแห่งเรียกประธานสหพันธ์
อ๋อครับครับ ประธานสโมประธาน ครับ
คือคนพวกนี้เป็นนักกิจกรรมนะเพราะฉะนั้น นักธุรกิจเนี่ยเขาต้องการคนที่เคยทำกิจกรรมเพราะคนพวกนี้จะมีวุฒิภาวะดีคือการเจรจาเข้าหาคนเพราะพวกนี้จะใช้เทคนิคมนุษยสัมพันธ์ดีคนพวกนี้จะเก่งนะในการพูดทำให้น่าเชื่อถือเป็นนักพูดที่ดีเป็นคนประนีประนอมนะ คือพวกนี้มันระดับผู้นำนักศึกษาจริงๆนะเพราะนั้นเวลาทำงาน คุณก็ต้องเลือกพวกนี้ใช่ไหม
ฝ่ายขวาก็เลือกหรือเปล่าครับอย่างสมบัติธำรงธัญวงศ์หรือว่าบวรยสุนทรก็
ฝ่ายขวาก็เลือกครับต่างคนต่างเลือก
ผู้นำนักศึกษาเขาก็เลือกไปใช้
ผู้นำเขาจะเอาคนที่หัวกะทิอย่างธีริศบุญมีสมบัติธำรงเทียนวงศ์ฮะ ระบอบกษัตริย์ภูมิพลเขาเก่งมากละเอียดมากนะ เขาสามารถเปลี่ยนพวกซ้ายไปรักษาพระองค์หมดเลยคุณคิดดูมันเก่งขนาดไหน
มีการอวยเจ้านะครับลุง
ฮะมันเปลี่ยนหมดเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ซ้าย100คนเนี่ยนะจะเป็นรักษาพระองค์สัก80แล้วที่เหลือก็คือรักษาคสช.อีก10กว่า
โอ้
มีสัก3คน5คนมั้งที่ว่ามาทำงานการเมืองทางฝั่งพรรคเพื่อไทยและส่วนใหญ่ๆก็จะอยู่เฉยๆนะคือจะเตรียม แต่ว่าบางคนก็ยังมีอุดมการณ์หลงเหลืออยู่อันนี้พูดให้ฟังว่า เขาจ้างคนพวกนี้มาก่อนตั้งพรรคเนี่ย บางคนอยู่ใน6 ตุลาเลยนะครับ
ครับ
ถูกยิงถูกอะไรเนี่ยทักษิณเขาก็จ้างนะ
หมายถึงว่า
ผมรู้
มาอยู่ใน
ทักษิณเขาจ้างคนพวกนี้
ปีของการทำงาน
ใช่ครับเครือชินวัตรเนี่ยทักษิณเขาจ้างมาก่อน พอเขาตั้งพรรคปุ๊บเขาบอกเฮ้ยมาช่วยทำงานหน่อยว่า เขาต้องทำตามที่เฒ่าแก่สั่งครับเพราะฉะนั้น
ขัดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ทักษิณเนี่ยเขาเป็นเจ้านายเป็นเบอร์หนึ่งนะในเครือชินวัตรอยู่แล้วเขาจ้างคนที่เป็นซ้ายๆเนี่ยนะมาทำงาน และระดับสูงด้วยนะครับ แล้วก็บอกเอ้ยผมตั้งพรรคนะเอ้ยช่วยงานหน่อยจอมฟอร์ดช่วยงาน ก็เลยต้องมาครับเพราะว่าทักษิณคือเจ้านายเขาแต่
แต่
อ๋
เดิม
ทักษิณเป็นขวานะครับ
อแต่ทักษิณเป็นขวานะครับโดย
ฮะ เป็นขวาเลย
ระบบใช่ครับในยุคแรกเลยทักษิณเป็นคนที่รณรงค์เรื่องความจงรักภักดี
ใช่
หลักเป็นหลักของการรณรงค์เรื่องความจงรัก
ทักษิณเป็นขวาครับ ขวามากด้วย
คุณจะไปละลง112ตอนนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่า
ภักดี
ระบอบกษัตริย์เนี่ยเขาให้คุณเป็น4 ปีก็ถือว่าเขาผิดพลาดเนี่ย เขาจะฆ่าคุณตั้งแต่คุณเป็นวันแรกแล้ว ไม่รู้กี่รอบทั้งระเบิดอะไรทักษิณนอนไม่หลับไปนอนหลับตอนสหประชาชาติตอนโดนยึดอำนาจเนี่ยนอนไม่หลับนะเพราะว่ามันเล่นจริงๆนะครับ แล้วทักษิณมันดวงแข็งคือการข่าวเขาดีอ่ะเพื่อนผมคนหนึ่งยังรับจ้างจะไปวางระเบิดเลย9 จุดนะจุดละ200,000มันเปรมเขาจ้างวางนะ ตอนนั้นสุจุลานนท์มาสั่งจ้างวาง จุดละ200,000ประกอบมาจากนอกเลยนะ วาง9 จุด บังเอิญว่าโดนจับซะก่อนเพราะว่าการข่าวเขาดีคือมันสู้กันแบบเหี้ยมมากนะสู้ประเภทว่า
ก็สู้แบบรู้กันทั้งสองฝ่ายหรือเปล่าเพราะมีต่างมีฝ่ายซ้ายอยู่ในมือด้วยกัน
รู้คือ คุณไม่ต้องเชื่อผมเล่าเป็นนิทานให้คุณฟัง รถเนี่ยนะประเภทบางทีใช้กทเหมือนกันเลย รถทักษิณนั่งนะและลักษณะเหมือนกันไม่รู้นั่งคันไหน ต้องอย่างนั้นด้วยนะบางทีมา5 คันไม่รู้ทักษิณนั่งคันไหน คือประเภทต้องหลบต้องหลีก เส้นทางต้องไม่บอกนะครับแล้วจะมีคนประจำรู้อยู่คนเดียวนะคนที่เดินตามจะรู้อยู่คนเดียวว่าจะไปที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ ประเภทมันสู้กันแบบดุเดือดมากนะ จนขนาด เวลาไปประชุมบ้านปีนะ ไอ้ปีและสุยุทธหรือเปรมมันถามว่า ทำไมไม่เล่นแม่งตรงๆเลยถามทำให้มันหายจากโลกนี้ได้ไหม คือพูดตรงๆว่า มึงเก็บมันเลยนะทำไมอะไรมากเรื่องวะพันลบบอกว่า ไม่ง่ายนะเขามีตำรวจมือดีตั้ง30คนล้อมรอบทักษิณใช้ตำรวจ30คนนะมือดีที่สุด ในการโปรเทคตัวเขาเองอ่ะ
จากใครครับ
จากกรมนจากเปรม
ยุคนั้นเขาเป็นผอ.กรมน.โดยตำแหน่งไม่ใช่เหรอครับ
เป็นอะไรแต่รองผอ.มันฆ่าไงไอ้พันลบเป็นรองผอ.แล้วมันฆ่าคือเสะด้วย ไอ้พันลบบอกเองว่า ถามว่า ทำไมไม่ เล่นแม่งเลยพูดตรงๆกันนะ พันลบไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเขามีตั้ง30คนไอ้จ่ายกให้สารภาพตอนวางระเบิดบอกว่าถ้าทำไม่ได้ก็ต้องยึดอำนาจ มันมีวิธีเดียวครับก็คือ ถ้าเก็บไม่ได้ก็ต้องยึดอำนาจเก็บนี่ไม่รู้กี่รอบนะไอ้ที่ชัดๆเลย4 รอบ4 รอบครับที่จะเก็บแล้วมันเป็นโชคดีที่ว่า
จับไม่ได้สักครั้งเลยครับ
จับได้ก็จับได้ครั้งสุดท้ายไอ้ ร้อยโทธวัชชัยอะไรเนี่ยนะ ที่ว่าไปวางที่บางพลัดเนี่ยจับได้ศาลตัดสินด้วยนะครับ ตอนนั้นทักษิณก็โดนด่าว่าเป็นคาร์บอง ศาลตัดสินว่า นำพาระเบิด โดยไม่ได้รับอนุญาต แต่ไม่ได้ว่าเอาไปทำระเบิดเนี่ย
อ๋อแค่นำพาระเบิด
ความผิดฐานนำพาระเบิด
แต่ไม่ได้มีเรื่องของคดีการลอบสังหาร
ไม่มีคือศาลมันช่วย ไม่ได้คิดถ้าวางตรงนั้นนะครับ ตายเป็นหมื่นนะ ถ้ามันจุดติดนะ โดนหรือไม่โดนก็แล้วแต่นะถ้าเป็นเวลาที่นักเรียนเข้าโรงเรียนนะตายเป็นหมื่นมันเป็นกิโลมันตั้งกระสอบทรายตั้งไว้เสร็จนะครับบังคับทิศทางพอดีว่าทักษิณไปประชุมเรื่องน้ำท่วมรีบไปนะมันก็เลยคลาดแล้วมันก็กดไม่ติดนะโชคดีไอ้ระเบิดมันกดไม่ติด ตรงนั้นคือเรื่องที่ตรงนั้นนะครับว่า เขาไม่ได้เอาไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะเขาเตรียมจะจัดการตั้งแต่ต้น
อยาก ลุงสนามรู้จักหมอสงวนไหมครับยุคหนึ่งหมอสงวนเรียกว่าเป็นคนเดือนตุลาเป็นคนฝ่ายซ้ายหรือเปล่า
คือหมอสงวนในช่วงหนึ่งแกเป็นนายกสโมสร แกเป็นรุ่นเดียวกับเหวงหรือรุ่นน้องเหวงปีหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
แกเป็นนายกสโมสรของคณะ แล้วก็เป็นพวกแพทย์ชนบทนักศึกษารุ่นนั้นเนี่ยตื่นตัวกันมากฮะ ตื่นตัวกันมากก็คือทำกิจกรรมเยอะ แล้วแพทย์ชนบทในสมัยนู้นนะคือบอกตรงๆนะ เป็นคอมมิวนิสต์นะคือได้รับการแตกต่างทางความคิด
อืม ชัดเจนเลยใช่ไหม
แต่ชนบทสมัยนี้นะรักษาพระองค์เกือบหมดเลยนะ
อ๋อ
เกือบหมดทุกคนเลยไอ้พวกอุดมการณ์อะไร ทักษะเขาเก่งคือเขาสามารถ
ทำให้คนพวกนี้ไป
ย้ายพวกนั้นมาอยู่ทางนี้หมดเลย
เขาก็อัจฉริยะเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็เป็น เก่งครับเขามีวิธีการที่ว่า ให้ผลประโยชน์ให้นู่นให้นี่แล้วก็ ที่สำคัญคือตำแหน่งเพราะว่า ตอนหลังเข้ามาเนี่ยเขามาแบบทีมหมอประเวศเนี่ยนะ เขาจะมา ใหญ่กว่ารัฐบาล เป็นกรรมการไอ้สภา สุขภาพเหมือนกสทช.เห็นไหม พวกสุขยาไอ้นี่มันใหญ่กว่ารัฐบาลนะ
อ๋อแล้ว ยุคนั้นการผลักดันนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคก็หมายถึงว่าเป็นการทำงานภายใต้ปีกทักษิณหรือว่าเป็นการทำงานอย่างอิสระ
คือเขามีความสัมพันธ์กันสนิทกันอยู่
ดันมาจากตัวพรรคหรือยังไงครับ
คนของทักษิณเนี่ยหมอเลียบหมอมิงเนี่ยเขาสนิทกับหมอสงวน
ครับ ครับ
เพราะว่าก็รู้จักกันดีเพราะว่าเป็นกลุ่มเพื่อนผองน้องพี่เป็นคนซ้ายเหมือนกัน
เมื่อมีโอกาสได้บริหารในเรื่องของสาธารณสุขก็เลยผลักดันเป็นจังหวะการผลักดัน30 บาทเข้าไป
คือทักษิณเนี่ยเขาจะเป็นนักบริหาร เขาจะถามคำเดียว ปัญหาไอ้เรื่องแพทย์เนี่ยนะ คนกลุ่มนี้คุยกันมานานแล้ว 2515 นี่นะครับคุยกันแล้วนะ กี่ปีว่า2515 44 ปีก่อนนะ คุยกันมานานแล้วว่าทำไมศิริราชมาตั้งอยู่ตรงนี้ทำไมทุกแห่งทุกอย่างรวมศิริราชทำไมไม่กระจายสู่ชนบท ชนบทนี่มันถูกอาราธเปรียบยังไงสมัยนั้นโต้โผใหญ่คือใครคุณรู้ไหมครับ
ใช่ครับ
หมอประเวศครับ
ประเวศวสีเนี่ยนะ
หมอประเวศเนี่ยละเป็นที่พึ่งของฝ่ายซ้าย เป็นที่ปรึกษาครับเป็นปรมาจารย์เป็นประเภทของผู้มีพระคุณเลย
ขนาดนั้น
เป็นคนหนุนฝ่ายซ้ายหมอประเวศเนี่ยละ
ใช่ใช่ใช่ หลาย
ประเวศวสีแต่ตอนหลังไม่รู้แกยังไงของแกแกอาจจะประเภทแกล้งก็ได้นะผมไม่รู้นะ
ใน NGO เหรอ
<laughs> เป็นถึงขนาดนี้นะแกคงจะต่อต้านทุนจนประเภทเลยเถิดนะ
แต่แกก็ไปทำเรื่องนครรัฐเชียงใหม่ปกครองตนเองที่ทางเชียงใหม่อยู่
ก็ช่างมันเถอะมันจะทำไงไอ้คือ
หมอประเวศมีแบบทำอะไรหลายอย่างแบบ อยู่ตรงข้ามฝ่ายขวาเยอะเหมือนกันนะยังงงอยู่เลยว่า
เยอะในสมัยนู้นเป็นอย่างนี้
ฮะ
หมอประเวศแกจะเป็นแนวแบบดร.ป่วยละดร.ป่วยเนี่ยเป็นปรมาจารย์ของค่ายอาสาสมัยนู้นนะ
ตอนนี้ก็ยังมีนิดหน่อยเหมือนกัน
ครับ
ถ้าปิดเทอมใครไม่ไปออกค่ายไม่ไปช่วยชาวบ้านอายเขาตายเลย
ตกยุคเลยอะ
แล้วพอดีไม่โดนประมาณปี15ดันมีเรียนรวมอีก ทำกิจกรรมมันใหญ่เลยเรียนรวมเพื่อคัดไปเรียนแพทย์เนี่ยเขาจะคัดคนทำกิจกรรมไปเรียน
ฮะ แพทย์สายไหน
ก็เลยขยันทำกิจกรรมมันใหญ่เลย มันก็จะเป็นลักษณะที่ว่า พวกนี้เนี่ย มีความคิด ในเรื่องการกระจายบริการอยู่แล้วเขาเรียกว่ามันมีโง่จนเจ็บไงทฤษฎีวงจรอุบาท คนทำไมถึงจน จนเพราะว่าโง่เพราะเรียนน้อยเพราะไม่มีเงิน แล้วก็สุขภาพไม่ดีคือโง่จนเจ็บวนอย่างเงี้ยนะ ไม่พ้นอันนี้สักทีก็เลยคิดว่าจะทำไง
แก้ปัญหาความจน
ข้อที่หนึ่งคือมีหลักประกันเรื่องการเจ็บป่วยเพราะการเจ็บป่วยของคนจนเนี่ยนะ ทำให้เขาล้มละลายเลยนะครับ
อืม
เวลาเจ็บป่วยทีไม่รู้สาไงผ่าตัดเอาพ่อไปไส้ติ่งไปผ่าตัดหมื่นสองหมื่นชิบหายเพราะว่าที่บ้านทั้งบ้านมีอยู่100 เดียว ต้องไปกู้ครับสัญญาขายฝากตนยึดที่ดินไป
ขายที่ดินที่นา
คลอดลูกแต่ละครั้งนะครับ 2-3 หมื่นนะแล้วคนจนนี่ทั้งบ้านมีติดบ้านบางทีมีไม่ถึง100ก็มีนะ ผมไปโครงการหุบกระพงของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะ ไปเจอชาวบ้านอยู่ปลายโครงการเนี่ย แฟนเขาก็ท้อง ท้องก็ท้องใหญ่ผมถามว่าพี่ครับคลอดที่ไหนเขาบอกก็คลอดเองเอาที่พี่ทำคลอดอ่ะเขาก็ชี้ไปตรงฝาบ้านเขาเนี่ยมันมีมีดโกนอยู่ใบก็เอานี่ไว้ตัดสายสะดือเด็ก คลอดเองกับบ้านนะ
อืม
มันเป็นอย่างนั้นครับไอ้นี่โจรประเภท คือไม่มีเครดิตถ้ามีเครดิตก็ต้องขายงัวขายควาย
ก็คือเป็น
เพราะฉะนั้นก็เลยมาแก้
รูปแบบการแก้ปัญหา
ทักษิณก็เลยใช้วิธีว่า ต้องลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสแม้แต่แผงก็เซ้งได้ครับ คุณอยู่หาเปแผงลอยเอาแผงไปเซ้งได้คือเข้าธนาคารได้ เอาที่อยู่ที่กินของคุณเนี่ย มาเป็นหลักประกันปล่อยเงินกู้ให้คุณน่ะโดยใช้แผงทักษิณมันทำละเอียดที่หายทำงี้นะหลักประกันไม่เป็นไรครับ30 บาทไปเลยโดยถามหมอหงวนว่าใช้เงินเท่าไหร่ เพราะว่าคนมันจะไม่ป่วยพร้อมกันฮะ คนเราเนี่ยนะสมมติว่าประชาชนมี60 ล้าน มันไม่ได้ป่วยพร้อมกันทั้งหมดนะครับ มันก็บางคนป่วยก็เอาเนี่ยเอางี้แล้วกันในงบเท่านี้ใช่ไหม ปีหนึ่งสมมติว่า60,000 ล้านนะ กระทรวงในงบ60,000 ล้าน ถามแล้วถ้าทำโครงการประกันที่เงินเท่าไหร่ 70,000 เอางี้เพิ่มให้10,000แล้วเอาไอ้60,000เดิมนะมาอัดเข้าไปอีก เอาเงินที่เคยให้แต่ละมหาลัยแต่ละโรงพยาบาลนะครับ เอามาเป็นหลักประกันแล้วก็แถมเงินเข้าไปแล้วก็ทำไปเลยเพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นลักษณะเงินมีอยู่แล้ว แล้วเป็นเพียงหลักประกันเป็นคล้ายๆประกันภัยโดยประกันชีวิตโดยที่ว่า เอาเงินก้อนใหญ่ที่มีอยู่แล้วแล้วก็สมทบเข้าไป คิดเป็นหัวครับประชากรเนี่ย หัวนึงเนี่ย ถ้าซื้อประกันเท่าไหร่คิดว่ารัฐบาลเป็นประกันแล้วกัน รัฐบาลเป็นบริษัทรับประกันเนี่ย แล้วก็จะดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยจะใช้เงินเท่าไหร่แต่รัฐบาลไม่ได้เก็บจากประชาชนรัฐบาล ใช้เงินงบประมาณมาทำ โดยเพิ่มเข้าไปครับอันนี้ก็คือถ้าทักษิณอยู่นะปัญหาหนึ่งคืออยู่ไม่ได้เพราะว่าทักษิณจะยุบกรมนเนี่ย
โอ้ยเขาไม่กล้าหรอกเขาจงรักภักดี
เขาจะยุบครับเขาจะยุบเขากรมนสบตเขายุบไปแล้วเว้ยเขายุบแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่เพราะนั้นทำให้ฝั่งนี้โกรธมากเพราะสบตมันเป็นแหล่งหาเงินแหล่งหากินแหล่งค้าของเถื่อนแหล่งสร้างสถานการณ์กรมเหมือนกันครับ พอทักษิณพอล้มทักษิณได้มันก็ยกเป็นแห่งชาติไปเลย ทักษิณนี่เขาไม่ได้เก่งหรอกเขาอ่านหนังสือเยอะ และมีทฤษฎีหนึ่งทฤษฎีการพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งกษัตริย์ชอบมาพูดแต่ไม่เคยทำทฤษฎียั่งยืนนี่เน้นถึง พื้นฐานหรือรากหญ้า ที่เขาพูดบ่อยๆว่า ลดต้นไม้ต้องลดจากข้างล่าง ข้างบนจะขึ้นเอง ประเทศจะสมบูรณ์นะครับ เมื่อคุณทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยผู้ใช้แรงงานทั้งหลายแหล่พนักงาน หรือคนงานในโรงงานหรือคนงานในชนบทในท้องที่ผู้ผลิตทั้งหลายแหล่นะผู้ขายบริการหลังๆนี่นะครับ หลังๆนี่ปรากฏว่าเกษตรกรไม่ใช่คนส่วนใหญ่แล้วนะ หลังๆนี่มันกลายเป็นคนงาน เป็นช่างฝีมือ เป็นคนทำอาชีพอิสระ เป็นพวกที่ทำงานออฟฟิศกลายเป็นคนส่วนใหญ่นะ และชนบทนี่คนใช้ เกษตรมันจะน้อยลงแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับคนจำนวนมากนี่นะ คุณให้เขามีอยู่มีกินมีกำลังซื้อ อย่างยกตัวอย่าง ไอโครงการที่ประยุทธ์มันชอบด่าคือรถคันแรก รถคันแรกรถคันหนึ่งนี่มันมีตั้งกี่ร้อยอย่างอยู่ในรถ ทั้งกระจกทั้งยางสารพัดยางก็ราคาดีทุกอย่างเลยนะ
ครับ
กว่าจะได้รถคันหนึ่งนะโรงงานเป็นร้อยๆโรง
หมุนเศรษฐกิจไปหลายอย่าง
โรงงานเป็นร้อยๆโรงครับมันยกระดับพุบขึ้นมาเลย โอเคอาจจะทำให้รถติดซึ่งรถมันติดอยู่แล้วนะ ไอ้นี่รถคันแรกสำหรับคนที่ไม่มีรถนะครับ ไอ้คนมึงมีรถอยู่แล้วมึงห้ามซื้อไม่ได้ สำหรับคนที่จะสร้างครอบครัวเป็นรถคันแรก เขามองในเชิงที่ว่า เขาจะทำให้มันเป็นโดมิโนคือ เป็นลูกโซ่กันไปนะทำอันนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณแก้ปัญหาสุขภาพได้ ประชาชนก็ไม่ต้องเป็นห่วง ทีนี้มาแก้อะไรแก้ปัญหาเรื่องเงินทุนใช่ไหม ก็มีกองทุนหมู่บ้านอะไรเข้าไป
กองทุนหมู่บ้าน
ทีนี้แก้ปัญหาเรื่องอะไร รายจ่ายบางอย่างก็คือ ลดทุกอย่างที่มันเป็นรายจ่าย มีทุนมีให้คิดถึงขนาดว่าผมงงนะ ทักษิณคิดโคตรละเอียดเลยผมไปอยู่บ้านนอก ไปตากอากาศเนี่ย ปรากฏว่าแม้แต่นักเรียนนะครับเดินไปไกลไปโรงเรียนนะทักษิณจักรยานหนึ่งคันให้ทุกคนเลยนะ แต่ว่าคุณต้องรับผิดชอบนะ
เขาคิดละเอียดหรือเปล่าเลยไม่มาล้มเจ้ากับลุงเนี่ย
ไม่รู้ครับตรงนี้มันทำให้เจ้าเนี่ยเกลียดมากๆเพราะเจ้าไม่เคยแจกจักรยาน ทักษิณแจกจักรยานนะ
โอ้แจกอย่างอื่นเยอะ
เด็กเด็กวันหนึ่งนี่นะเดิน 5-6 กิโลนะครับ แล้วไปโรงเรียนก็ไม่ทันแล้วเด็กบ้านนอกบางทีรองเท้าก็มีใส่ ไอ้ที่เขาทำนี่เขาทำประเภทเรียนฟรีก็ฟรีไปเลยฟรีจริงแล้วทุนก็ทุนไปเลยนะคุณหนึ่งอำเภอคุณเก่งคุณไปเรียนฝรั่งเศสเลยให้ไปเลย เดือนละ 7-8 หมื่นทักษิณส่งเรียนจบ แต่พอโดนยึดอำนาจปุ๊บก็ต้องกลับมา
เจ้าก็มีส่งเรียนนะครับ
ประชาชนส่งไม่ใช่เหรอครับ
เจ้าก็มีส่งนะครับ
เอางบ
เจ้าทุนไม่โดนเนี่ยคุณดูทุนไม่โดนนะ
เออ
ทุนไม่โดนมันตั้งมาหลังจากที่มันยิงพี่มันก็ตั้งชื่อทุนไม่โดนฮะ
เฮ้ย
ก็มีแต่โรงเรียนอาจารย์แหละได้อยู่โรงเรียนเดียวมั้งปีผมโรงเรียนอาจารย์เอาไป7โรงเรียนผมได้8
อัตมาราชนุสรณ์ ช่างแม่มันเถอะคือมันก็เอาคนเก่ง
<laughs> โรงเรียนอาจารย์ทั้งนั้นเลยครับคุณ
ๆมันเป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่โดนเนี่ย
คุณดูดีๆนะ เขาแต่ละสาขาบางปีเขาไม่ให้ถ้าไม่มีคนเก่งหรือเก่งแต่ไม่สู้ฮกมาสวามิภักดิ์เขาเนี่ยนะ เขาตั้งมาทั้งหมด 30-40 ปีนะครับทักษิณทำปีหนึ่งชนะเขาเลย ทักษิณมันทำปีหนึ่ง900 อำเภอ ทุนมีโดนทำทั้งหมดหลงจ้งเก๋าเจ้ง200 กว่าทุนนะทำมา 40-50 ปีทักษิณมันทำปีหนึ่ง 900 ทุน
เอาเขาคัดหัวกะทิระดับ
ทักษิณไม่ใช่ทักษิณง่ายๆครับหนึ่งอำเภอหนึ่งทุน
เพื่อนเพื่อนอาจจะเพื่อนเพื่อนลุงก็มีหลายคนนะทุนมหิดลเนี่ยใช่ไหม
คนแรกใครคุณรู้ไหม
ใครครับ
หมอประเวศวสีและทุนไม่โดน
ครับ
ประเวศอีกแล้วแล้วก็คนที่แสบที่สุดที่เขา โกรธที่สุดคือวรเจต
อ๋อ
วรเจตทุนไม่โดน
คนนี้ก็ทุนมหิดลนะ
และอีกคนหนึ่งนะ ที่เขาพระวิหารนี่ชื่ออะไรนะ ไอ้ที่ไปเซ็น MOU อ่ะ รัฐมนตรีต่างประเทศอ่ะ ที่เคยอยู่ประชาธิปัตย์แล้วย้ายข้ามอยู่ทักษิณอ่ะ แล้วมีต่างประเทศที่ไปเซ็น MOU ให้เขมรเขาพระวิหาร
จำชื่อไม่ได้ครับนานแล้ว อย่างนี้หมายถึงว่า ถ้าจบภายใต้ทุนนี้ก็คือต้องทำงานตามเงื่อนไขของเขาใช่ไหมครับ
ไม่
หรือยังไง
หรอกวรเจตน์เขาก็มาเป็นนิติราษฎร์เนี่ยคือไม่หรอกเขาก็คือซื้อใจ
ก่อนหน้านี้เชื่อไหมครับอาจารย์วรเจตน์เคยเขียนหนังสือร่วมกับ หลายๆคนในหนังสือรู้ทันทักษิณนะครับ
อ่า
ถึงว่าทำไมฝ่ายซ้ายถึงอยู่ตรงข้ามทักษิณเพราะว่า ฝ่ายซ้ายในลักษณะเกียรติทุนอยู่แล้วเป็นปกติ
ครับ
ถ้าพูดคำว่าในทุนถ้าพูดคำว่าเขื่อนจะต่อต้านเขื่อนคือฝ่ายท้ายไทยนี่มันเก่งนะมันหลอกง่าย คือถ้าเป็นในทุนด่าแม่งเลย ทั้งที่ คุณต้องดูว่าทุนนั้นมันให้ประโยชน์หรือเปล่า ฮะทุนนั้นมันทำให้ของถูกลงไหมมันของมันดีขึ้นไหม ถ้าคุณทำอย่างนั้นนะ KFC คุณไม่ต้องกินแล้ว KFC มันโคตรจะทุนเลย KFC ทุนเอาเปรียบด้วยคือมันต้องดูว่ามันเป็น option ในทางเลือกจริงๆอะนะ
เดี๋ยวนะครับตรรกะเนี้ยถ้าเกิดทุนให้ประโยชน์แสดงว่าโอเคใช่ไหมครับ
ไม่มันไม่ใช่โอเคหมายถึงว่านะคุณจะต้องดูผู้บริโภคเป็นหลักนะ จริงๆแล้วเนี่ย ระบบเศรษฐกิจรัฐธรรมนูญเดิมรัฐบาลต้องส่งเสริม การค้าเสรี โดยยึดถือประโยชน์ผู้บริโภคเป็นหลักนะครับไม่ยึดถือประโยชน์ผู้ผลิตเป็นหลัก ถ้าผู้ผลิตนั้นเป็นระบบทุน ผู้บริโภคเพราะฉะนั้นนะคือพูดตรงๆนะ แล้วแต่พวกคุณจะตีความนะ อย่างโชห่วยกับบริษัทใหญ่เนี่ยคุณต้องถือผู้บริโภคเป็นหลักเพราะโชห่วยเองคุณก็ไม่ซื้อแม่งเอาของหมดอายุมาขายเอาของแถมมาขายเวลาของแถมแม่งก็ไม่แถมแล้วประเภทไปถึงมันก็มองหน้า แล้วมันราคาก็ไม่แน่นอนเนี่ยเพราะฉะนั้น ต้องถือผู้บริโภคเป็นหลักแต่ประเทศไทยมันแปลก มันด่ามันบอกว่าโชห่วยเป็นหลักซึ่งจริงๆคุณก็ไม่ซื้อตัวคุณเองคุณจะไม่ซื้อโชห่วยผมก็ไม่ซื้อ ยกเว้นแต่โชห่วยที่มันเก่งแล้วขายถูกกว่ามันดีกว่ามันทำนะฮะเดี๋ยวนี้ก็มีโชห่วยที่เป็นแฟรนไชส์ก็มีก็โชห่วยเหมือนกันคือแข่งกับเซเว่นก็แล้วแต่ไง
อ่า
มันมี option มันต้องถามว่ามันเปิดให้แข่งคุณแข่งได้ไหมแข่งไม่ได้ ไอ้แมคโครมันก็ผลิตของมันเองแล้วคุณทำไงใช่ไหมผลิตสินค้ามันเองไงมันก็ทำให้ของถูกลงไงถ้าคุณไม่สนใจแบรนด์คุณก็ซื้อยี่ห้อแมคโครจริงไหม เพราะฉะนั้นจริงๆนะ ทุนเนี่ย มันจะต้องเสรี โดยยึดถือผู้บริโภคเป็นหลักครับ
ไฟเย็นพบประชาชน
รู้ไหม ชาวโลกไม่เอารัฐประหารเขาแบนบอยคอตรายวัน พวกมันยังมาไม่อาย กระทบส่งออก GDP ตกต่ำวอดวาย หลายคนต้องผูกคอตายเป็นหนี้ไม่มีจะกิน เราพร้อมหรือยังที่จะทวงคืนอำนาจ ต้านรัฐประหารเพื่อประชาชนทุกคน คืนสิทธิ์คืนเสียงอธิปไตยให้ประชาชน อนาคตของปวงชน ให้ปวงชนกำหนดเอง คืนสิทธิ์คืนเสียงอธิปไตยให้ประชาชน อนาคตของปวงชน พวกเราขอกำหนดเอง